เข้าทำเนียบประชุมครม.แบบเลี่ยงไปทางประตูสามเช้าที่ผ่านมามูดโทนเหมือนจะบ่งชี้ว่าลุงยังรำคาญใจเล็กๆกับเสียงรอบๆทำเนียบออกไปที่ดังๆให้ได้ยินจากม็อบหมู่บ้านทะลุฟ้าที่ยังคงปักหลักแม้ไผ่ดาวดินหัวขบวนที่เดินนำกันมาจากขอนแก่นจะเข้าไปอยู่ในเรือนจำกับแกนนำม็อบเด็กหลายคนทั้งอานนท์เพนกวินสมยศไม้รุ้งและจ่อลุ้นว่าคดีแกนนำแถวสองที่ไปอ่านแถลงการหน้าสถานทูตเยอรมันอีกสิบสามคนจะหมู่หรือจ่ากับนัดที่อัยการส่งตัวฟ้องศาลวันมะรืนนี้ในขณะความเคลื่อนไหวคู่ขนานบนถนนของม็อบเด็กไร้หัวรีเดมและแนวร่วมธรรมศาสตร์ก็ยังคงแสดงให้เห็นถึงความไม่เข็ดหลาบหวาดกลัวทั้งคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ตามมาหลังจบฉากการจัดการม็อบแบบดุดันของฝั่งตำรวจกับม็อบ ยี่สิบ มีนาคมที่สนามหลวงที่โหมแรงขึ้นกว่าครั้งบุกบ้านหลวงลุงทำเนียบในค่ายทหารและเผาขยะหน้าศาลอาญาเพราะหนล่าสุดมีครบออปชั่นทุบตียิงแก๊สน้ำตาและกระสุนยางไม่นับรวมกองกำลังแนวร่วมที่คอยดักทำร้ายม็อบเด็กที่แตกหือหนีเจ้าหน้าที่เข้าไปตามตรอกซอกซอยที่สร้างความพีคในอารมณ์กลายเป็นความไม่เข็ดไม่กลัวของเด็กดังการนัดชุมนุมต่อเนื่องอีกในวันพรุ่งนี้เป็นความพีคของม็อบเด็กแบบพร้อมชนกับการปราบสลายม็อบของฝั่งผู้ใหญ่ในอำนาจที่ล้อกับสถานการณ์แก้ไขรัฐธรรมนูญตามระบบของฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งมีผู้แทนราษฎรของประชาชนและวุฒิสภาร่วมในกระบวนการของรัฐสภาหรือแม้กระทั่งตัวแทนประชาชนที่อยู่ในปีกรัฐบาลอยู่ในฝ่ายบริหาร under สามลุงแห่งศูนย์อำนาจสามปโดยเฉพาะลุงทำเนียบที่ไม่ได้รับความไว้ใจจากม็อบเด็กอยู่แล้วว่าจะทำตามที่เคยรับปากครั้งถูกม็อบเด็กปิดล้อมจนจวนตัวสามข้อเรียกร้องว่าจะแก้รัฐธรรมนูญเพราะเป็นนโยบายของรัฐบาลและพรรคร่วมแต่จากสภาพการที่ปรากฏทั้งการใช้เพลย์เมคเกอร์สสและสวออกมาเปิดและปิดเกมทั้งในรัฐสภาและผ่านศาลรัฐธรรมนูญจนมาถึงการคว่ำรัฐธรรมนูญกลางสภาไม่นับรวมการเตะตัดขาดจากการพิจารณาลงมติพรบประชามติมาตราเก้าที่พูดถึงอำนาจการเสนอแก้รัฐธรรมนูญของประชาชนซึ่งฝ่ายสวและรัฐอ้างว่าขัดรัฐธรรมนูญและระแวงว่าจะส่งผลกระทบต่อมาตรา สองร้อยห้าสิบหก วันก่อนยิงพิษดูผ่านท่วงท่าทำนองภาษากายของลุงทำเนียบเมื่อวานที่ดูเหมือนจะเรียกแขกเพิ่มได้กับอาการท้าทายเล็กๆประมาณว่าถ้าอยากตัดวงจรสืบทอดอำนาจก็ไปแก้รัฐธรรมนูญให้ได้แล้วกันตนไม่ขัดข้องและว่าถ้าระแวงว่าตนจะสืบทอดอำนาจก็ไปแก้มาไม่เลือกก็ได้ก็ไปแก้มาแก้ให้ได้ก็แล้วกันก็ยิ่งน่าสนใจเพราะอย่าลืมว่าศึกแก้รัฐธรรมนูญที่แม้เป็นเพียงหนึ่งในข้อเรียกร้องสามข้อของเด็กนั้นนอกจากองครักษ์พิทักษ์รัฐธรรมนูญอย่างสวสอง องร้อยห้าสิบ และสสพรรคหลักพลังประชารัฐยังมีกุญแจกลที่ซ่อนอยู่ในรัฐธรรมนูญ หกสิบ กล่องดวงใจอำนาจที่ออกแบบไว้โดยลั่นด่านประตูไว้หลายชั้นจากซือแป๊มีชัยอยู่แล้วเช่นหากกรอเทปกลับไปดูรายงานความเห็นจากกฤษฎีกาที่ส่งผ่านกรรมาธิการวิสามัญแก้รัฐธรรมนูญชุดพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นประธานที่ครม.ผ่านตาเคยระบุถึงความเห็นแก้และไม่แก้บทเฉพาะกาลที่มีทั้งประเด็นยกเลิกวุฒิสภาตามบทเฉพาะกาลมาตรา สองร้อยหกสิบเก้า ให้มาตามวิธีการปกติมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ด หรือประเด็นการให้สวร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง รวมถึงประเด็นการยกเลิกประกาศคำสั่งและการกระทำของคสช.ที่ทุกประเด็นล้วนมีการเว้นวรรคเพื่อเลือกเป็นทางหนีทีไล่ให้กับรัฐบาลทั้งสิ้นเรียกว่าสุดท้ายยังไงศูนย์อำนาจและองค์กรผู้เกี่ยวข้องในรัฐธรรมนูญย่อมไม่ปล่อยให้มีการแก้แบบเหมาทั้งฉบับแน่ยิ่งการเปิดช่องให้ผ่านพรบประชามติให้ประชาชนได้เข้ามาสถาปนารัฐธรรมนูญแบบที่สววันชัยสอนสิริตั้งข้อสังเกตไว้ล่าสุดยิ่งยากเช่นกันทั้งหมดทั้งมวลต้องติดตามต่อว่าถัดจากนี้ด้วยท่วงทำนองท้าทายจากฝ่ายอำนาจที่สกัดอุดรูระบายความขัดแย้งรุนแรงในหนทางแก้กลไกแห่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หกสิบ ที่เป็นกล่องดวงใจอำนาจรัฐบาลสามลุงผสมกับทิศทางความเป็นไปของม็อบเด็กที่ไร้หัวยังคงเคลื่อนขบวนไปข้างหน้าแบบไม่กลัวการปราบที่แรงขึ้นด้วยกระสุนยางโดยมีการผสมโรงจากกองกำลังผสมลึกลับตามตอกซอกซอยจะนำไปสู่อัตราเร่งในสู่บทลงเอยการแตกหักเลือดตกยางออกอย่างที่หลายฝ่ายห่วงย้อนกลับไปในอดีต หก ตุลาโมเดลที่มีทั้งมือที่สามเท้าที่สี่จ้องผสมโรงยิ่งณพศนี้ในท่ามกลางการแทรกซ้อนจากปัจจัยต่างประเทศภายนอกฉากถัดไปฝ่ายอำนาจที่เกี่ยวข้องไม่ควรปล่อยให้ไหลไปสู่ความสุ่มเสี่ยงแบบที่ประเทศเพื่อนบ้านเมียนมากำลังเผชิญเช่นกัน